สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสันเพลงเก่าที่เราคิดถึงนะคะ วันนี้ส้มโอจะมาแนะนำเพลงเมื่อ เก้า ปีที่แล้วของหนุ่มแสตมป์อภิวัชร์นะคะ นั่นก็คือเพลงมันคงเป็นความรักค่ะ เพลงนี้นะคะเคยเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ชื่อดังของประเทศไทย ชื่อเรื่อง สามสิบ กำลังแจ๋วนะคะ ที่นำแสดงโดยพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็หนุ่มเคนภูภูมิกันเมื่อ เก้า ปีที่แล้วนะคะ ถือว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโด่งดังมากๆ ส่งผลให้เพลงนี้มันคงเป็นความรักนะคะโอ้ก็โด่งดังพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ เป็นเพลงที่มีเนื้อหามีความหวังในความรักนะคะ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมนั่นเองนะคะ เป็นเพลงที่มีเนื้อหา feel good โลกสดใส ความรักสดสวยนะคะ ฟังทีไรก็รู้สึกว่า happy ชีวิตมีความหวังในความรักนั่นเองนะคะ ถ้ายังคิดถึงเช่นเดียวกันหรือว่ายังไม่เคยฟังเลยนะคะ มาขอฟังพร้อมกันได้ทุกช่วงดีเจกับดนตรีสีสันด้วยฝากไว้ด้วยกันละกัน มันคงเป็นความรักของแสตมป์อภิวัชร์ค่ะ